สวยหล่อทั้งคู่เลยใช่จริงๆมันเขาบอกว่าหน้าตาคุณความรักมันจะดีขึ้น
นี
นี่่ อ่าเอาที เอาทีเราที
เราว่าคอไม่หยุดเลยอ่ะ
ยืนยันเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสองพันเข้ามาแล้วก็ก็ดีครับ
เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมช่วยกันนะคะกดลงตะกร้าแล้วก็
อุดหนุนอุดหนุน ครับผม
กดยืนยันออเดอร์กันด้วยนะทุกคนอย่าลืมโอนกระตังกันเด้อ
ครับผมอย่าลืมยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ บอส
ยืนยันนะครับ
บอสบอสบอกบอสเอ๋ว่าถ้าเกิดว่าได้สักหนึ่งร้อยบ้านเขาจะสร้างลิฟต์แล้วให้
อ๋อ
ในออฟฟิศเขาเราจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นลงเดินขึ้นลงเดินขึ้นลง
ใช่
ใช่
ช่วยช่วยพี่หาหาเงินซื้อลิฟต์ก่อนเนาะ
ได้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 
เออ
พันบ้าน
ครับ
พันบ้านเดี๋ยวบอสซื้อ
โคราชของแท้จ้ะ
ฮะ
พันบ้าน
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 ซื้อลิฟต์
พันบ้านเดี๋ยวแบ่งหุ้นให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ขอสักสามลังก่อนเดี๋ยวร้องเพลงคู่ให้ฟังค่ะ
ได้ขอสามลังครับเดี๋ยวเป็นคู่ คู่สร้าง
ครูสม
คุณสมใส่ฮะ
คู่สม
เติ้ลมายี่สิบเก้าแล้วนะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ขวัญสิบสาม
โน โอ้
ผมครับอุ้ย
ทุก
แต่ตะกร้า
ทุกคน
คนยืนยันออเดอร์ด้วยนะ
ฮอตอ่ะสองร้อยยี่สิบห้าแล้วว่าช่วยกด
เออ
จริงเหรอทุกคน
ยืนยันให้หน่อยนะ
อย่ากดลงแต่ตะกร้านะ
ช่วย
เออใช่
คะต้องยืนยันกันด้วยนะทุกคนไม่งั้นขวัญกระเติ้ลก็เท่ากับว่าขายไม่ได้นะคะ
ช่วย ใช่ ใช่ก็คือแบบว่าคือเขา
คือพูดกันง่ายๆแจกกระตังดาเดอร์
ใช่แล้วแล้ว
เนาะ
ของขวัญเจ็ดสิบห้าฮอต
แล้ว แล้วแล้วแล้วก็เราสองคนไปไปแบบว่าให้คำมั่นสัญญาเขาว่าถ้าเกิดสมมติว่าไม่ถึงสามร้อยบ้านเราจะโอนตังคืนเพราะว่าแถมตังไปให้เขาอีก
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่
พี่อัดคลิปไว้แล้วนะ
รวยเลย
พูดเล่นเด้อ
ยืนยันด้วยนะยืนยันด้วยนะคะ
ฝากยืนยันด้วยนะครับทุกคนเข้ามาก็มาช่วยกันอุดหนุนเนาะ นุ่นตะกาแตกเก้าเก้าเก้าอู้เราก็ต้องแตกเลยป่ะ
บนดิ
สาธุ
สาธุเจ้าแม่ดอดอ
เจ้าแม่ เจ้าแม่
ปล่อยแม่สร้างปรากฏการณ์
ดิงดง ที่ศักดิ์สิทธิ์
ใครนะ
นี่เจ้าแม่ดิงดอง
เจ้าแม่ดิงดอง
อันนี้ครับเป็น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 ชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่ง
ใครวะนะ
ขอให้วันนี้ลูกขายได้หมดถ้าเกิดว่าลูกขายหมดแล้วแล้วก็ลูก จะให้พี่ขวัญไปรำถวายมือต่อหน้าเจ้าแม่
ค่ะเราลำคู่เลยค่ะเจ้าแม่
เติ้ลมาสามสิบเจ็ดบ้านแล้ว
สาธุพี่ขวัญรำคนเดียว
เจ้าแม่ลำคู่เลยจ้ะ
พี่ขวัญรำคนเดียวพอ
เนี่ย
สาธุ
ขวัญก็สิบเจ็ดแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ
สั่งแล้วอย่าลืมนะคะกดลงตะกร้าอย่างเดียวไม่ได้นะทุกคนต้องกด
ห้าสิบสี่บ้านแล้ว
อุ้ยเฮ้ย ครึ่งครึ่งห้าสี่บ้านแล้ว
ยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะวันนี้เราอยากตะกร้าแตกเหมือนดอดอบ้างอะ
ใช่ครับ
เออ
เราอยากตะกร้าแตกแต่อย่าให้เราสติแตกนะครับทุกคน
เดี๋ยวพี่จะเลี้ยง
ขายอะไรบอกด้วยเป็นผลิตภัณฑ์นะคะน้ำยาซักผ้าของซิดวาวค่ะพี่ผลิตภัณฑ์
เดี๋ยวพี่จะเลี้ยงโรตี
ใช่
น้ำยาซักผ้านะไม่ต้องกลัวหกไม่ต้องกลัวเลยนะคะเวลาเราตัดใช้แล้วเป็นสิ่งที่เราใช้ทุกวันอยู่แล้วซักผ้าไป
ใช่ อ่า เรา เราทำเอ่อใช้แล้วนะสามารถปิดแล้วเก็บไว้นะครับกรุณาเก็บไว้ให้ห่างนะครับจากมือมามเอ้ยมือมือเด็ก
มือเด็ก
นะครับผม ห้ามรับไปทาน
สี่สิบเอ็ดแล้ว
ห้าม จริงเหรอ
บวกของพี่เอกเลย
สิบเก้า
ระวังอย่าให้เข้าตา ห้ามน้ำน้ำอะไรอะสำหรับผู้
หกสิบบ้านแล้ว โอ้พวกเธอ
โอ้ขอบคุณมากครับ
หกสิบบ้าน
พี่หนุ่มแหนมสั่งอย่างเอ้ยพี่หนุ่มแหนมสั่งอย่างเอ้ย
สั่งแล้วสิบถุงขอบคุณนะคะโอนแล้วขอบคุณ
ขอบครับ
ถึงแน่
ทุกคน
อย่าลืมนะอย่าลืมนะคะ
สิบถุงจ่ายแล้วทุกคนช่วยกันดันช่วยกันดันช่วยกันดัน
ๆยุ้ยมาถ่าย
ซื้อแล้วจ้า
ถ้ารู้ป้าเราต้องทำอะไรร้องเพลงร้องเพลงคู่ด้วยนะ
ทะลุเป้าเหรอ
คอสเพลย์ไง
เออใช่
อยู่ไม่ถูกเลยนะ
ได้
แต่งคอสเพลย์ด้วยแล้วร้องเพลงด้วย
เอ้ยเดี๋ยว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 นี้ดูดูเอาวันนี้พี่ขวัญขวัญยืนดิขวัญแต่งตัวมายืนดิยืนเขาเขาดูหนังวันนะ
ให้ดูแต่งชุด
เติร์น
นี่เอาเร็วๆนี่นักเรียนญี่ปุ่นนะครับ นักเรียนญี่ปุ่นนะครับ
โนออนเห็นต้องแบบนั่งซีโรลาบอยู่ข้างล่างเลยอ่ะ
จะไม่กล้านั่งบอกไอ้โกเปื้อนจะเดินข้างล่าง
บ่งบอกให้รู้ถึงอนาคตนะ
ไม่ใช่ น่ารักขอบคุณมากครับ ทุกคนฝากกดใครยังไม่กดกดเลยนะครับใครไม่กดบาปนะครับผม บาปนะแล้วจะมีตาบาปติดตัว
ใช่ ใครไม่กดมีตาบาปติดตัวติดใจเลยนะคะ
ทีนี้คนก็จะนอนไม่หลับกินก็กินไม่ได้คนจะแบบว่าเฮ้ยทำไมเมื่อคืนเราไม่กดตะกร้าน้องเขาว่าอะไรเงี้ย
ใช่
ฝากกดด้วยนะทุกคน
วันนี้ออกงานคู่
ใช่
อีหลีค่ะอีหลีสั่งไปแล้วค่ะขอบคุณนะคะกดลงตะกร้าแล้วอย่าลืมกดยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะ
ครับผมถึงแม้ว่าขั้นกดลงตะกร้าแล้วไม่ยืนยันเดอร์ก็จะเป็นตาบาปติดตัวไปเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
จะต้องตกนรกอยู่ในกระทะทองแดงปมแปมปมแปม
ของยุ้ยเท่าไหร่
ปุ่มกดพังค่ะเอา ไปพังซะอีกไม่กดสั่งกันยังเออทุกคน น้องขวัญน่ารักจัง
ขอบคุณค่ะ
นั่ง
น่ารักก็ต้องมาช่วยอุดหนุนนะ
ใช่ นั่งใกล้ก็หน่อยได้อุ้ยบอสอย่าพากหนูได้ป่ะ
ฉันนั่งอยู่นี่
อ๋อ
อ๋อนั่งอยู่นู่นเนาะ
อ๋อเหรอไม่เป็นไรเจ้าที่หนูแรง
หกสิบแปดบ้านแล้ว
โอเค หกสิบแปดบ้านแล้วทุกคน
เย้
ฝากหน่อยฝากหน่อยนะทุกคนนะ ถ้าเกิดใครรักและเมตตาเราสองคนก็ฝากด้วยเกี้ยวแบกรัก
ได้ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยว
ขอสักร้อยบ้านก่อนได้ไหมอ่ะ
เออถ้าเกิดถ้าเกิดร้อยบ้านนอกจากเกี้ยวแบกรักสองร้อยบ้านเดี๋ยวผมแบกเจ้ด้วย
นี่อุ้มพี่ด้วยนะวันเนี้ย
นี่ ได้
เดี๋ยวอุ้มลงจากชั้นเนี้ยลงชั้นหนึ่ง
ใช่ลงชั้นหนึ่งนะ เราอยู่แค่ชั้นสี่เองเติ้ล
ไม่ใช่ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทิ้งเจ้ไว้ก่อนนะผมวิ่งไปไปรับข้างล่างผมทิ้งไปทางหน้าต่างก่อน เกี้ยวแบกรักหน่อยได้ร้อยบ้านมาเดี๋ยวเกี้ยว
ขอร้อยบ้านก่อนค่ะพี่หนึ่ง
ร้อยบ้านเดี๋ยวเกี้ยว
ใกล้ร้อยบ้านแล้วแล้ว
พี่หนึ่งมาเร็วไปเชียร์คนในด้อมเรามาแล้วพี่หนึ่ง
สวัสดีพี่หนึ่งครับ
ของยุ้ย
เพิ่งมาครับสวัสดีทุกคนครับ
ของยุ้ยเท่าไหร่
งุ้ยรอเลยรอเลยรอเลยแก สวัสดีทุกคน
เอ้ยมันหล่อจริงว่ะ
ฮะ
ทำธรรมดา
หล่อเท่มากเลยอะ
เพราะว่าเราเป็นคนเล่ท่อนะ
เจ็ดสิบหกแล้ว
โอ้ยจะร้อยบ้านแล้วทุกคนเอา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 
นี่เอา
ได
เอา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 
้ โอ้
อีกสิบสี่บ้าน
อะ อีก
ยี่สิบสี่เลย
อีกยี่สิบสี่บ้าน
อีกยี่สิบสี่บ้านนะคะ
ได้แล้วร้อยบ้าน
เออ
อีกยี่สิบสี่บ้านได้บ้าน
ได้ร้องเพลงใช่ไหม
วัน
ใช่ครับ
วันนี้เราตั้งเป้าไว้วันนี้เราตั้งเป้าไว้ไหนสักสามร้อยบ้านถ้าเกิดเกินนั้นดีเลย
เกียวคู่
สาธุ
สาเอาอีกแล้วบนอีกแล้ว บนหลายรอบแล้วเนี่ย
เขาบอกว่า ถ้าแตกสามร้อยบ้านต้องให้ขวัญใจกับเติ้ลไปลำคู่ถวายเจ้าแม่
อ้าว
ได้
ในคอมเมนต์นะ
ที่ไหนดีบนที่ไหนดีครับ
ถวายเจ้าแม่แหละ
เจ้าแม่ดำดงได้ไหม
ใช่
เออ
ใช่ไหมดำดง
ไปรำถวายเจ้าแม่รำคู่ด้วยนะ
ได้
ถ้าวันนี้แตกสามร้อยบ้านเราจะไปรำถวายเจ้าแม่ดำดงนะคะรำคู่ด้วย
เอ
ครับ
อย่าลืมกดยืนยันออเดอร์กันเลยนะคะถ้าอยากเห็น
อ ยิ่งยิ่งดัดฟันยิ่งหล่อเขาบอก
อุ้ย ขอบคุณมากครับ
ใครชมผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
มันเป็นธรรมดามันต้องอันนี้เราใช้หน้าตาทำมาหากินไง
ใคร
ก็ต้องแบบว่าเป็นธรรมดา
นี่
ใช่